มีเสียค่ะอยากวัดเร็วครัไมะูมูมูมแล้มอรลงยูทูบบ้าดมาครับไมซิ้ามืออบารอนไี่ผมหนาะน่ะ เขาเห็นตาบางก้างหน่อยหน้าตามันจะเอาไปขายที่หน้าเราที่ยิราบีอีกเด็ดกวันเลยนะทนเรศมากเลยเมืองเหมือนกรีดส่วนสีมากเลยอุ้ยไม่พูดมาก้าเซซ็กี่ไปดูหน้าสีหดจูนโอเคล่าสุดผู้ชนะในเกมนี้ก็เชิดอัตเรลวเลยครับ ให้หนุนหนักไปสิให้หนุนหนุนแถวหน่อยนะแกกลัวจะไปโผล่เป็น